ครับ อยู่กับผมต้นนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ การเลือกน้องแฮมสเตอร์เข้าบ้านนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าแฮมสเตอร์ตัวนั้นสุขภาพดีว่า สวัสดีครับ อยู่กับผมต้นนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ การเลือกน้องแฮมนะครับ ว่าดูยังไงว่าน้องสุขภาพดี ดูยังไงว่าน้องป่วยนะครับ เราจะมาให้คำแนะนำในการเลือกน้องแฮมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องไปร้านที่เรารู้จักหรือเราเห็นมานะครับ เราแนะนำเป็นร้านติดแอร์หน่อยก็ดีนะครับ เพื่อป้องกันน้องเป็นโรค heat stroke นะครับร้านที่แบบสะอาดครับไม่มีกลิ่นดูตู้ดูอะไรว่าเขาแยกเป็นสายพันธุ์หรือเปล่าและเวลาไปซื้อนะครับ อยากให้ไปซื้อช่วงประมาณเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะเป็นเวลา ที่เขาออกมาหากินออกมาเล่นอะไรเงี้ย เราจะได้รู้ว่าตัวนี้ร่าเริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ มาดู วิธีการเลือกน้องแฮมกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราเลือกน้องแฮมที่เรามีอยู่ในใจนะครับ สายพันธุ์น้องแฮมที่มีอยู่ในใจ อาจจะเป็น Giant หรือ Winter White หรือโลโบนะครับ แล้วเราก็เลือกเพศนะครับ ว่าอยากได้เพศผู้หรือเพศเมีย เพศผู้นี่จะกลิ่นแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไว้แสดงอาณาเขตของเขาว่าตัวเมียจะกลิ่นน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการจับน้องขึ้นมาดูนะครับ การจับน้องขึ้นมาดู มันจะเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะดูความนิ่งของน้องเขา ถ้าเราชอบน้องที่นิ่งๆนะครับ เราจะดูจากน้องเขาตรงนี้ แล้วก็ให้เลือกแฮม ที่อยู่ในใจไว้ตัวที่ชอบที่สุดนะครับ ไว้ในใจแล้วก็หยิบ 1-3 ตัวที่เราชอบนะครับ แล้วเราก็มาเลือกดูเอาน้องแฮมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เอาน้องแฮมวางบนมือ แล้วก็ให้น้องเขาเดินต่อมือกันไปเรื่อยๆ เพื่อดูนิสัยของน้องเขานะครับ ว่าน้องเขามีลักษณะนิสัยยังไง เชื่องไหมนิ่งไหมให้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับ แล้วเราก็ให้เขาทำอย่างนี้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินมือมือมืออย่างเงี้ยครับ ก็คือต่อกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆให้เขาอยู่บนมือเราได้นานที่สุดนะครับ จากประสบการณ์ที่แบบว่าเลี้ยงไว้เป็นนับ10ตัวอย่างนี้นะครับ ตัวเมียค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่า แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ว่าจะนิ่งกว่า ตัวข้อต่อมานะครับ เราก็ควรที่จะดูนะครับว่าน้องมีบาดแผลตรงไหนหรือเปล่า ตาเปียกตาแฉะเป็นง่วงๆซึมๆมีน้ำมูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ มีตรวจดูตามแขนตามขาของน้องนะครับ ว่ามีบาดแผลตรงไหนหรือเปล่า ถ้ามีไม่แนะนำครับ แล้ววันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการแนะนำเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับ เลือกแฮมสเตอร์ให้ยังไงให้สุขภาพดีนะครับ ครับ แล้วคราวหน้าเราจะมีคลิปอะไรสนุกๆ หรือมีข้อมูลหรือเนื้อหาดีๆ มาแนะนำคราวหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ